รู้จักเพนกุปาร์ตี้ไหมครับปื้ม
อ๋อ
เพนกุปาร์ตี้นี่ผมอยากให้เอาไอ้นี่ออกมากเลยผมรำคาญโยเดนนะ <laughs> ปีหน้ากลับมาอีกเอาโยเดนออกไปนะขอร้อง
มีทุกเทรดเลยเหรอรอบนี้
ไม่ก็มันก็ trait อันเดิมแค่เพิ่มของเซต10ขึ้นไป10 11 12ที่เพิ่มขึ้นมาทุกอันก็เหมือนเดิมไงอันที่เราเคยเล่นไปแล้วเพราะเพนกูเพิ่งมาแค่2รอบรอบที่แล้วคือปีที่แล้วเล่นตอนเซต11ปีนี้เล่นเซต14ปีหน้าก็จะเล่นเซต
20
เจ็ดหยอก
14 15 16เซต17ปีหน้าจะได้เล่นตอนเซต17ถ้าเขายังทำอยู่นะถ้าเขายัง pattern เนี้ยอยู่แต่คิดว่าก็น่าจะทำอยู่เพราะโหมดมันสนุกอะผมว่าโหมดแม่งสนุกกว่า
ช่องเทเชอร์
ช่อง พูดนี้แล้วกันช่องสนุกกว่าแต่สิ่งที่ทำให้เล่นได้นานกว่าคือเพนกูปาร์ตี้เพราะมันมีอะไรให้ทำเยอะกว่า
มันได้หลากหลายกว่า
ช่องก็สนุกแต่แค่ถ้าเอาแบบระยะเวลาในการเล่นแล้วเบื่อไวอะช่องแม่งเบื่อไวกว่าเพราะมันก็แค่เหมือนเดิมแค่เวอร์ไอ้นี่มัน
เจอแต่5 บาท3ดาวอะช่องอะ
ไม่เหมือนเดิมอะไอ้นี่มันแบบ
นิสัย
มันมีหลายอย่างให้ทำ
NaKaMa 2025。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop นี่ไง เซต1มี Imperial กับ Phantom ก็คืออันเดิม เซต2 Mountain Glacial เหมือนเดิม เซต3 Mech Pilot กับ Label นะเหมือนเดิม เซต4 Enderwood The Boss เหมือนเดิม เซต5 Hellion กับ Coven เหมือนเดิม เซต6 Social Life Yoden เนี่ยเหมือนเดิม เซต7 Trainer Shimmer Scale เหมือนเดิม เซต8 Laser Corp Hot Con เนี่ยเหมือนเดิม เซต9 Shurima Biwater เนี่ยเหมือนเดิม แล้วก็เซต10ก็เพิ่มมาพังกับแจ๊ส
ผมเล่นมอร์กาน่ารีโล
เซต11มี Dragon Lord กับ Story เซต12มี Pyro กับ P Server เซต13มี Conqueror กับ High Roller High Roller คือไอ้ trait ของซีวิก้ามาอย่างแปลกที่จะมาเป็น High Roller อะไรไม่รู้นะครับ ความฝันเพนกูปาร์ตี้รอบนี้ผม Conqueror Golden Ox
เน้นรวยเหรอ damage amp จากเขาเอ็นออกรวยจากตัวเดียวอีกแล้วก็รวยจากเขา
<laughs> ตึงๆอ่ะต้องมีทักเกมอ่ะกูเล่นหน่อยกูจะได้อ่ะ
ผมมี Jax สามตัว
เดี๋ยวรอบหน้าพี่ส่ง Jax 3ตัวป่ะเอ๊ะ Jax ไม่ value เท่าไอ้นี่นี่หว่าวันนี้จะเล่นมอร์กาน่าไม่
มีเดเวทตัวหนึ่ง
value เท่า ชื่อเฮียอะไรวะไม่ป๊อปปี้เฮ้ย
มอร์กาน่า พอพี่
ไอ้นี่มึงไปเล่นอย่างอื่นได้ป่ะ
ได้ทำไม
กูมี Jax แบกอ่ะ
โอเค
ไปคนดู เฮ้ย 3เลยป่ะเนี่ยไอ้เชี่ยขาด1ส่ง
เอา Jax ไปเลยไหม
Jax 3ตัวมากูขาด1 <laughs> โลเลยป่ะคนดูขาด1เอง เดี๋ยวมันก็มาป่ะเดี๋ยวก็มาแปลว่า ใส่ดูเลือดไปก่อนเลย
เหี้ย Jax แปลกว่ะ
ขาด1อ่ะมึงดูดิเห็นไหมเนี่ย ไอ้เชี่ยโคตรตึงไอ้สัตว์
ส่งวัวได้ไหมขอวัวตัวหนึ่ง
มาดูขาด1มันเชื่อผมเชื่อในฟรีโลเว้ย <laughs> ผมเชื่อในฟรีโล
3-1
2-2
นี่วายแบกแต่มีวายตัวเดียวนะเพื่อนผมจะไป Jax 3ดาวนะ
<laughs> 2-2ไปเลยคนดูเชื่อมั่นในพลัง free roll ไอ้ NaKaMa เจ้าจง เชื่อมั่นถ้า Jax 3ดาว 2-2อ่ะผมไม่ roll อะไรเพิ่มนะผมไป เล่นเวลสูงแล้วเราเปลี่ยนบอร์ดอีกทีแบบเป็นแบชชั่นบาบาบา
แอคชั่นเยอะ
แจ็คไอ้เหี้ย8ตัวขนาดนี้เพื่อนมึงไม่เคยมีคลิปเลยนะ บูมบูมพ่อไอ้สัสไอ้เน็กมีแจ็คตัวหนึ่งวะ
ผมส่งไปแล้วส่งไปก็ส่งไปได้
เฮ้ยกูก็รอ6 รอบของมึงไงเอาเป็นคนป๊อปปี้แบบ
6 turn อ่ะพี่รอไป มีคนวายแบกด้วย
โชว์ free roll ดิ ยากเหรอวะจวยหัวอะไรปื้ม
กดทำแคก
จวยหัวแดก
แฮ่โอ้โหที่ห้า
เพราะว่าผมอยากรีบแจ็ค3เพื่อ win streak แบบบ้าระห่ำเพราะคนอื่นมันน่าจะเล่น reroll อยู่แล้วอะวายแบกกับป๊อปปี้แบกโอ้โหแม่งหมา2ดาวนี่แม่งกัดแจ็คเจ็บชิบหาย เอ็กโซเทคได้แล้ววะเอ็กโซเทคชิ้นแรกเสร็จไม่ใช่ของแจ็คด้วยไอสัตว์ fuck you อ่ะกูบอกเลย เอ็กโซเทคชิ้นแรกแม่งโคตร fuck you เลย
อ๋อที่ได้ฝักคอนเตอร์มานะ
โคตรควาย แจ็คครับฮัลโหล โอ้ย
ซื้อดักดิ
สองยัง
2อะไร3ดิ
ได้สามยัง
3คุยอะไรสัตว์
สี่ยังเอาสี่เลยดีกว่า
ฉองว่ะคนดูฉองยังฉองยังเน็กเจอเอง1แล้วกูรอ6รอบมึงอะ
โอ้โห
เอ้ย ผมจำไม่ได้ว่าไอ
พี่ไม่กลับพี่เจอเองหน่อยเหรอไม่ได้หกรอบที่ผมได้เนี่ย
ที่ได้ตัวหนึ่งบาทเรื่อยๆอะบิโอบัสใช่ป่ะไอตัวหนึ่งบาทสามดาวคือบิโอบัสใช่ป่ะ
อะไรนะปื้ม ใช่ใช่
เคยมีกรณีไหมที่มันแบบว่า
ไม่เคยขอแจ็คมาก่อนเราดูได้รอบไหนแจ็คดาบล่มแจ็คคนดูดาบล่มแจ็คกูหยิบเหมือนกันอะ
อันนี้ก็หนักเหมือนกัน
หยิบในเมื่อมันไม่ free roll เราก็แค่แคร์แลนเช
มันเคยมีคนได้ augment อันแรกเลยอะมันเป็น Starry Night แล้วมันจะเป็น augment อีกสองอันอะที่มันเป็น silver อะมันเอา Jax แบกมาแต่ Starry Night ได้
พี่ยังแพ้นาฟิลิ
Jax สามดาวไปแล้ว
โอเวนแบกมีอันที่สองด้วยเหรอ
ไอ้แจ็คแบกคือแจ็คสองดาว
เซนในอันที่สองเงี้ยเหรอไหนแจ็คอ่ะ
ไม่มีแจ็คพี่อ่ะ
หรือมันอันติดกันไม่รู้อะโอ้อันติดกันติดกัน
ฉองว่า
Jax แบกมาก่อนแล้วก็ stage สองมันมีให้เพิ่มมาอีกอันหนึ่งอะ
พอเมนแบก
อ๋อ
มันไม่ออกอันสองอันสองมันออกแค่พวกตัว3
เมนน่ะเหรอ เหรอ
บาท
ไม่หมายถึงเพิ่มเมนพี่ไอประตูเพิ่มเมนอะ
อืมที่มัน
เอาเมนเพิ่มในด่านสองอะไรเงี้ย
อันแรกมันเหมือนได้แบกแล้วก็โดน Starry Night ตบ
อีแจ็คซัด
ร้องยังหมา เออแจ็ค
มายัง
ยัง มาเห็นมึงก็เห็นแล้วด้านข้างบึ้ง3 ดาวอะ
มายัง
เร็ว
บอกคนอื่นอย่าซื้อดักดิ
<laughs> ตัวมีตั้ง50ตัวเอ้ยกี่ตัววะ1 บาทกี่ตัวคนผมจำไม่ได้
36ป่ะ
30ตัวนี่ไงพี่เขียนมีตั้ง30ตัวไอ้สัตว์25มัน2 บาทน้องถ้าเราได้5 บาท3 ดาวเราสามารถลง1ตัวการันตีชนะไหมก็ลงได้ครับวันมีนาย
จำไม่ได้ตอนซิวตอนเซตที่แล้วอะแต้ม800ซิลโก้อะ800เคมารอนอะพี่กูแพ้
แจ็คชนะให้พี่ได้แค่รอบเดียวตัวละครนี่แม่งสุดยอดจริง
นี่ไงรอบนี้ไง
อุ้ยเฮียเกือบแพ้
แจ็คเอาให้เลยดิ
แจ็คคนดู J A X ไอ้เหี้ย
ผมก็ไม่มาเหมือนกันพี่
โอ้ยตัวเดียว
เดี๋ยวด่าน25ผมส่งรูปไปให้ ได้35
<laughs> ไอ้เชี่ยมึงหัดดวง pro player ดิเอ NaKaMa ฮัลโหล
ว่าไงครับ
นะครับปิ้ง3-1อีกเหรอคุณพิมพ์ว่า3-1อีกแล้วเหรออ่ะ3-1อ่ะมาไหมหนอดีกว่า มันมาไหมหนอดีกว่าอีกคำว่าอีกแล้วเหรอ
ทูทิกผมได้แวนการ์ดได้วายกับได้เคนเอ้ยได้ลาร์อะไรนะลาร์ดมันชื่อลาร์ด
เออเราชนะเว้ย JAX ซื่อคนดู JAX ซื่อ
เอ
JAX ห่วย
ทำน้ำมันเปลี่ยนหมดไม่มา
เหี้ยปื้มสำลักเลย ฉุนชิบหาย ขออนุญาตที่หยาบคายแต่ว่าไม่ไหวแล้ว
เนี่ยที่หยับ
ไม่ไหวแล้วโลเนี่ยรอบหน้าเน็กส่งได้แล้วแจ็คตัวนึงเร็วส่งมา
ผมไม่เจอเหมือนกันพี่ หาจากไหนบัว
แม่งเอ้ย
ขออนุญาตสอบถามได้ไหมครับพี่แจ๊ค
กูโลทีเดียวไอสัตว์ตัวแม่งจะมาแม่งก็มา
หนึ่งถามได้ไหม
ไม่โลไอ้เหี้ยไฮโลโล
นั่น
กูรออยู่เงี้ยเลยสัตว์ เอ็มหมา
รอ5-1อ่ะ
เหี้ยขาดตัวเดียวใครจะโลไอสัตว์กูไม่โลหรอก
ไอจะโลก็โลป่วย
กดยอมดิไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นเลย ผมต้องการไททันแจ็คอะถ้าโอ้
มีแฟนแล้วเหรอวะไอ้นี่
นี่เหลือจะเชื่อไอ้สัตว์ขาดตัวเดียวเลเวลไม่ขึ้นโอกาสเท่าไหร่ที่จะทำได้ว่าแบบเนี้ยอย่าเป็นแบบ NaKaMa นะครับผมเตือนมาแค่นั้นแหละคือโอกาสเท่าไหร่ไม่รู้อะ
แต่กูไม่ได้แค่นั้นแหละ
โอกาสเท่าไหร่ไม่รู้ที่เราจะเปิดสตาร์ทด้วยแจ็ค8ตัวแล้วก็โอกาสเท่าไหร่ไม่รู้ที่กูหา1ตัวไม่ได้อะ เฮียจ่ารั่วไอ้สัส
ไม่มี
นี่ตอนนี้ผมเริ่มเป็นแบบ NaKaMa แล้วมันเนี่ย ซีโรชาโคมา5ตัวเลย
หรือเราทำประชดเหมือนคาเซนเต้ป่ะคนดู
ก็คือขายทิ้งแล้วก็โลหาใหม่
ใครยังจำคาเซนเต้ได้ป่ะครับ
ที่ตัวเดียวอะนะ
ใช่ที่ตำนานมันจะ สานต่อวะ
ตำนานตลอดไป forever
นี่คือตำนานคาเซนเต้เลยนะเนี่ย60 บาทแล้วแบบหมดตัวแล้วไม่เจอสักตัวไอ้นี่ก็อยากเป็นตำนานวะ
เจ้าจะเป็นตำนานตลอดไป
เฮีย เฮ้ยมันเล่นในนี่วะเซเฟอร์ดีโล
เจ้า คือผู้เลือกถูก
ไอ้เน็กอยากเป็นตำนานมะกดยอมเลยถ้ากูไม่เจอ
คือจะไอ้นี่เลยเหรอจะสุดเหรอ
อ่ะคนดูเรามาสร้างตำนานบทใหม่กันครับ
ฮัลโหลสามดาวยัง
ยัง สองเอาเหี้ยไอ้ควายเอ้ยตำนานไม่มีจริงไอ้เหี้ยโลไป2 ที
เหลือสาม
ก็คือขายทิ้งเหรอ
แม่งเอ้ยกูจะสร้างตำนานบทใหม่ซะหน่อย
คนมันสร้างไม่ขึ้นนะคนมันทำอะไรไม่ขึ้น
มึงง้อนะไอสัตว์แจ็คไอ้เหี้ย
มันหงิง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 แล้วนะ
ควาย ฉุนแม่งชิบหาย
มันหงิง มันหงิงหงิงหงิงแล้วเนี่ย
ตำนานจบแล้ว ยูกาแบบโลหมดตัวไม่เจอกดยอมกับไอ้นี้ก็เล่นใหม่ไม่เล่นแล้วไอ้ควายเกมกาก
<laughs>
เท่ากับเราเสียเงินโลแจ็คไป6 บาทนะครับก็คือโลรอบที่แล้วทีหนึ่งอันนี้2 ทีก็ดิก็ถือว่าน้อยอยู่6 บาทต้องโลข้ามครับตำนานของจริง
แล้วเมื่อก่อนแม่งไม่มี quality of life
3 ดาวแล้วไอ้เน็ก
แบกผมด้วย
<laughs> พูดว่าอะไรนะ
แบกผมด้วย
เฮ้ยผมอยากใส่กุนซูแจ็คว่าคนดู
เอ้ยได้นะได้นะไม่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 ตลกไม่ตลกผมเคยเห็นอยู่
ตลกปะวะ มากุนซูครับ
ไม่ไม่ไม่ตลกไม่ตลก
เพราะว่าการจะเป็นที่3จะกระโดดใส่เป้าหมายใหม่ใช่ไหมแล้วก็ stack
เออ
ทุกครั้งที่เอฟเฟกต์นี้ทำงานโบนัสความสามารถจะเพิ่มขึ้นสูงสุด7 ครั้ง
ผมถามมีเลื่อยให้มันไหมล่ะมีเลื่อยให้มันไหม
อยากเล่นในดาวอะ ของตัวคอมโพเนนต์เอนวิว
ไม่ ฮะอะไร2 ตัว
สีทอง
item ไม่มีเลื่อยปื้ม artifact แม่งเป็นแท้ง2 อันแล้วก็มี item เซรี2 อัน
อืม
โอ้โหอันนี้เอาตัวอะไรไม่เห็นพูดเลย
อยากเล่นไดนาโม
อยากเล่นปานิโมเมื่อกี้บอกเลย
ใช่ว่ายน้ำบุ๋มบุ๋มบุ๋มอ่ะ
<laughs> พี่เลือกตำนานไหนระหว่างคาเซนเต้60 บาทไม่เจอกับแอนนี่8 ตัวด่าน22แต่3 ดาวด่าน45อ้าวเหรอผมตอนนั้นผม3 ดาว45เหรอจำไม่เห็นได้
อาร์ตนั่นนะ
อะไรนะ
อาร์ติวไงโลสามดาวอะ
ไม่ใช่ไม่ถึงแอนนี่ดิแอนนี่เซต 10อันนั้นมันคาเซนเต้คาเซนเต้ก็คาเซนเต้ดิวะเชี่ยแจ็คคุณซูไททัน
เทสเต้อะ
HOJ บองโดดบ้องมันบองบองบอง
แบกอะ
บองบอง
บอง
บองบองบอง
บอง บอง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 ไม่ไซเฟอร์มาเล่นไซเฟอร์รีโหลด
แพ้ไซเฟอร์ ไซเฟอร์วายแบกอะ
ไอตัว1 บาทนี่มันเอาพี่เยอะเหมือนกันนะครับ
เอาจนสุดเหมือนกัน
2 บาท2 ตัว2 บาท2 ดาว2 บาท2 ตัวแล้วก็ item
ไอเทมครับ
ผมแบบบงบงบงผมลง Exotech ตอนนี้มันไม่คุ้มเนาะ น่าจะไปจบ Exo 3 แบชชั่นครับก็คือให้เซรีกับแจ็คช่วยกันแบกแล้วเซรีจะใส่แค่ฟลักยูครับไอ้ปื้มพูดดีไอ้ปื้มอ่ะไอ้ปื้ม
อยู่
โอ้โห
ชัดเจน
ฉองและนุ้นอันนี้พี่ฉองและนุ้นแบชชั่นเรา4แล้วค่ะกาลิโอเซจูงั้นเซรีของครบแล้วเหลือของแท้งเพราะว่าเซรีมีไอกุนซูเดดเบดแล้วก็ฟลักโดนแจงบ้องหัวแจงคือใครวะแจ็คแจ็คยังไม่เคยมา5
เจ๊
บาทจะเห็นแจ็ค5 บาทวะเคาน์เตอร์สไตล์ทั้งสนามไม่จริงแจ็ค5 บาทต้องเหมือนเลเน็กเว้ยแบบ เหมือนมาเล่นเองอะ
เลียวอะ
ควงกระโดดหลังพับพับตีปุ๊บพับปุ๊บพับกดเอาตีฟับ
มันผิดไหมถ้าผมจะเล่นชาโคดิบินี่
อร่อยอยู่เคยกิน
คนมันเคยชิมกันมา
อีเชี่ยมีเร็วหน้ามีใจ
ไอเน็กเล่นอะไรเนี่ย
อยากเล่นดีวีนี่เฮ้ยดีวีอะไรอยากเล่นอันนี้ได้
อนิมาเหรอมันพูดอะไรวะเสียงแม่งใหม่แม่งตัด
คุณ
เออ
พูดที่อะไรไม่รู้จัก
ไม่รู้อ่ะ อยู่ในโอ่ง
โหลได้ยัง
<laughs> เสียงโคตรกากเลยเน็กทำไมเสียงกากจังอะ
ได้จะเล่นอะไร
ไม่มันเปลี่ยนเหรอ
ไม่จะเล่นอะไร
จะเล่นไดนาโม
เดโมอะไรวะอ๋อมิดฟอร์จูนอะนะ
มิฟอร์จูน อ่า
ฟอร์สเลยเหรอ
ใช่
คำตอบแม่งดีมาก
ไม่สนอะไรละ
เดี๋ยวรอออกเมนหน้าเดี๋ยวรอออกเมนหน้าเดี๋ยวผม ผมออินพี่เล่นเซรีนะ
ตัวอะไรอ่ะ
เซรีไงไอสัตว์
What the fuck เซริตัวอะไร
แบทชั่นเซรีอะ
เหมือนผมเลยวันนั้นนะที่แบบตัวอะไรวะ
กด skill ทีแรกถึกขึ้นรอบ2กระโดดทุบหน้าภาพฝันแจ็ค5 บาทของผมเหมือนลิงคาถาใหญ่ๆเขาไม่ได้ดวงดีเหมือนเราสตาร์ท8ตัวนี่
ไอ้นี่ป๊อปปี้ยังไม่3ดาวเลย ดวงดีให้เราดวงดีมาก
แค่8ตัวเท่านั้นแหละ
อีกตัวหนึ่งไม่หาอย่างนานเลย
เฮ้ยแต่หลังจาก3ดาวพี่ชนะรัวๆเลย
อ้าวมันต้องอย่างนั้นแหละ
นั่นแหละก็แบกด้วย
ดูแจ็คกุนซู
คือคุณลง3ดาวแล้วแพ้คุณต้องแจ็ค4 ดาวแล้วแหละ
บงบงบง บงบงป๊อปปี้อะไรน้องป๊อปปี้อะไรน้องมานี่เอาเป็นแบกตีกัน นี่นะนี่นะ
ทิ้งฟ้าไปไง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มีติงฝาโดยควาย
เหมือนกัน
พี่หยิบคอ
อย่า เลย
2K มาเฮ้ยคอ 2K ผมของแม่งดีเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวนะขึ้นว่า
<coughs>
นี่ไง แล้วเราก็ ปรับ1 2 3บุยเซอร์ marksman เซรีเป็น marksman ไม่ได้เพราะว่าผมต้องการใส่2ชิ้นนี้ แจ็คตีไก่ไม่เอาอะ มีเลนแอคตันปะ
ไม่มีครับ
ใจเชียว
<laughs> ยังแผนเดิมนะแบชชั่น6
โอ้เอโคมัน3ดาวอ่ะ
ตัวอะไรนะ
เอโคยังไม่เข้าเลยกระจูดไว้2
มันกระโดดใส่ไงใช่ไงพวกตัวตีไก่ มันกระโดดใส่หน้าหมดใส่เพื่ออะไรมีค้อนตีตาทิ้งไหมเดี๋ยวรอก่อนครับรอได้ไม่รีบเพราะว่ามีอันเดียว
มีเซรีตัวหนึ่ง
เอาครับเอา
Mortality is truly divine.
มีเลียวหน้าตัวหนึ่ง
เอาครับ
I must not fall.
ไม่ให้บอกไม่ให้เบอร์
ไอ้เหี้ยทำไมกูหากาลิโอไม่เจอวะไอ้สัส The fuck ผมโลหากาลิโอได้เนี่ยเพราะว่า จะได้แบท6เซรีที่2ละ น่าจะสบายแล้วนะเซรี2มีแจ็ค3เดี๋ยวไปขึ้น9ครับ
เขาไม่รู้เลยเหรอว่าการเล่นในโตนี่มันแค่นับตัวเดียวอ่ะมันไม่นับตัวซ้ำอะแม่งลงในโต7ตัว
ในตัวเจ็ดไม่เคยเล่นเหรอ
แต่พูดไม่ได้ฉันไม่อยู่ที่3อยู่ที่โล
ไอ้เน็กเล่นเลยนะไดดาโมเรโมเฟกฟอร์จูนขาด1
ไดโมเฟกอ่ะที่กินตอนเช้าอ่ะไม่รู้อ่ะ
อันนั้นข้าวเหนียวหมูปิ้งใช่ครับพี่อะไรวะสัส
ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับมาจากไหน The fuck
บางอย่างเราไม่ควรจะรู้อะไรเยอะ
ธนูครับได้จอกเกาะจิน
ทุกอย่าง
เชี่ยบอกหน้าพี่เป็น marksman อะโคตรเท่เลย <laughs> เราเอ็กโซ5ได้ใช่ไหมดอกไอ้อ้วนนี่ ของแทงเพิ่ม ตาอะไรที่ผมไม่ใช้สองอันนี้ใช่ไหม
ตาซ้าย
สองอันนี้ไม่ได้ใช้บุยเซอร์บุยจริงจริงบุยเซอร์ก็ไม่ได้ใช้แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
สองดาวแล้ว
มาร์คแมน
วายยังไม่สามดาวเลย
อะไรนะ
วายมันยังไม่สามดาวเลยเรือวังมันสามดาวนะ
ไอเซเลกุนซูเดดเบดไอ้แจ็คมันเอาเรื่องเหรอเนี่ยน้องวิ แจ็คไม่เอาเรื่องอยู่น้องเน็ก
นะอยู่
เอืองแม่งอย่างเล่าอ่ะ
เราแม่งอย่างเปลือง
แจ็คแบกวะเอ็มเบม5ชิ้นได้แล้ววะเนี่ย
<laughs> มีแค่ลาปิดกับมาร์คแมนได้ใช้ที่เหลือเดี๋ยวรอตีทิ้งมีตีทิ้งอันเดียวก็เลยรออุ้ยไม่เจอกาเลโอนะเราไม่ต้องใช้กาเลโอนะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเจอเรเนกตันนะครับแบชชั่น6เป็นโกเอาหมอดแทนวารัสก็ยังไม่มีหมอดไงครับรู้ครับเห็นแล้วเห็นไหมครับผมไม่ได้อยาก roll แล้วเพราะผมตัวหน้าเรามีแจ็คตัวหลังเรามีเซรีแล้วไงเราจะ roll ไปทำอะไรอีกอะเราไปขึ้น9ดีกว่า
เอาหมอดแทนเร็วหน้า
น้องโลตอนนี้ไปลงแบชชั่น6ก็ไม่เก่งอีก
เอาหมอดมาแทนเร็วนะ
อะไรปื้ม
<laughs> เอ้ยเลือดข่าวหลอกเราอะ
4 บาทหน้าชอมีตีทิ้งอีกอันหนึ่ง เลิฟไม่เอาบิ๊กเฟไม่เอา ไอเทมคอลเลกเตอร์ได้นะ เอา เนี่ยคุณเวไอเฮียเด็กไม่คุยกับผมแล้วมันใช้ตัวเฮียอะไรกูไม่รู้
ออโรรา
ซาย่าใช้ไหม
โอ้โหเล่นเล่นไดนาโมไฮซาย่าทำไมอะ
<laughs> ถามไง
ไม่ใช้ไม่ใช้
บุยเราถ้างั้นผมเก็บบุยไปปะอะไรที่ไม่อยากเก็บวะหรือว่าตีบุยทิ้งเลยเอาจริงก็ตีบุยทิ้งตีแม่ง3อันนี้แหละสัส ตืม โอ้โหเฮียได้ตาแบชชั่นนะนี่ของดีอะเดดีวินี่นี่ก็คือของดี
พี่เอาคาเคนไหมพี่ เอาคาเคนไปเล่นไหม
อะไรนะ
เอาคาเคนฟูลี่ไหม
ไม่มันแลกไม่ได้พี่ไม่มี item แล้ว
ว้ายจะใส่ตัวอะไรดีเนี่ย
ทีนี้เราก็ขาดเอาเราลงป๊อปปี้ได้ก็เดี๋ยวขึ้นเวลลงป๊อปปี้จบไม่จริงลงป๊อปปี้ก็ได้แล้วลงป๊อปปี้แล้วก็ขายโอ้ยเฮียไม่ต้องลงไม่ต้องลงใครนั้นนะเรเนกตันกูมาแล้วไอ้สัส
แปะคุโกะ
เรเนกตันมาก็ เรเนกตันเป็นลาปิส เรเนกตันเป็นอะไรมั่งเป็นลาปิสเป็นดีวินี่มันเป็นดีวินี่อยู่แล้ว <laughs> ดีวินี่แจ็ค
เป็นมาร์คแมน
เออว่ะ
แล้วก็เจาะเกาะเลย
แล้วก็เจาะเกาะ
จบจบ เออ
<laughs> เถื่อนไปเปล่า อ่ะแล้วเดี๋ยวผมต้อง drop แบชชั่นตัวหนึ่งเดี๋ยวไปหา drop แบชชั่น ผมจะ drop ใคร drop อีลาว drop อีลาว มีแค่บูมบอทไม่ได้ใช้เดี๋ยวได้ใช้บูมบอทอ่ะเดี๋ยวผมบอกเลยเดี๋ยวได้ใช้เดี๋ยวเอา เออกอดลงแทนแบชชั่นตัวหนึ่ง โดน <laughs> ของเรเนกตันมันตลกจัดเลย
12ทองกับคอมโพเนนต์เอนวิว
ตัง ตอนนี้บอร์ดปลอดภัยเราคือเซจู2อะ มีออโรราตัวหนึ่งครับ
ส่งมาเลยก็ได้ครับ
จริงคุณเดี๋ยวนะ ผมว่าเดี๋ยวนะ X ถ้าเราเล่น X 3 1 2 3 drop 2หน่อนี่ได้แต่ drop จินไม่ได้เพราะว่า drop จินไม่ได้เพราะว่าผมต้องการ marksman
ที่ขึ้น10ไง
<laughs> เซจู2ก่อนดิ
Jax 3ว่าชนะแล้ว
<laughs> แจ็คตัวกี่บาทเนี่ยแต่ Jax 3ก็ชนะแล้ว เชี่ยบอร์ดแม่งแซ่บว่ะ
แต่หัวพี่ติดไฟแล้วนะ
<laughs> กูชนะมา10 รอบเลยอีกควาย
เออก็ Jax 3ว่าชนะแล้ว
เหรอ10เลยเหรอ
ขึ้น10ไปเลย
4 บาท 3 ตัวคอมโพเนนต์
4 บาท 3 ตัว
อันนี้พูดทวนหรือว่าให้กูซื้อ
4 บาท 3 ตัว ซึ่งตัวเล็กไม่เอาแล้วเกี่ยวโอ้โหผมเห็นตัวสองตัวนี้ว่ะผมไม่เล่นแล้วว่ะแบรนด์สองตัวเนี่ย
ไอ้สัส
เกือบพนมทวนแล้วเมื่อกี้
ต้องดักแบรนด์ไหมจะได้เก็บไว้
เดี๋ยวเช็คให้อ่ะ ไอเนี่ยแบน
ต้องดักต้องดักต้องดัก
ไป เออใช่มันจะพยายามทำแบนพี่มีโคบูตัวหนึ่งนะโรเทงดิ
เก็บอะไร
ยิงไม่ได้เลย
ไม่โคโบโกะผมเอาไว้แค่ออโรราโยลงเฉย
พี่ดักไอ้ท่านตัวหนึ่ง
ดักตัวอะไรผม
เนโกะมึงเล่นเหรอ
ก็ที่แบบดักตัวหนึ่งผมอะที่บอก
ไม่ดักเนโกะตัวหนึ่ง
โอ้ย
นี่โคมันยังไม่ 2 ดาวเลย
นี่คนนี้2 ดาว
เดี๋ยว
อ๋อ
มันเล่นทับ
มันมีเล่นเหรียญคนหนึ่งนี่
ไอเทมเล็กตันแม่งตลกชิบหายเลยวะ <laughs> เป็นทั้งลาพิษไฟเป็นทั้ง marksman แล้วก็เจาะก่อให้เพื่อนด้วย
ขอทั้งเร็วทั้งแรง
<laughs> ที่ผมว่าไอเทมเหล็กตันนี่แม่งโคตรตลกอะเดี๋ยวงั้นเราต้องหาไอเทมเหล็กตันครับกันเบสดูดเลือดอะ เอาลาดวิปเปอร์ออก โอ้ยโดนป๊อปปี้ น่าจะได้แต้มนะ
ลาปิเปอร์ไม่เก่งตรงไหน
ดูอะไรนะ
ลาปิเปอร์ไม่เก่งตรงไหน
สัตว์ตรงไหนเก่งบอกกูก่อนตอนเนี้ย
ไม่มี
มึงบอกลาดวิปเปอร์ไม่เก่งตรงไหนตรงไหนเก่งก่อน
ได้โมเรโลจัง
ฮอตฮอตคนดูฮอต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 แล้วเอาลาดวิปออกเฟกโคตรมันเลย เอาได้เลยวะ โอเคสบายละที่เหลือสบายแล้วนะเนี่ยผมชนะทุกคนนะต่อให้เน็กแพ้แต่ผมชนะทุกคนเว้ยผมไม่แพ้ใครเลย มาเลยเน็ก ฮอต ลาปิด marksman ให้เยจินจอกเกาะขึ้นเวลเราเติมใครเราก็เติมได้แค่ เว็กซ์เพราะว่าอยากได้ดีมินี่เยอะกว่านี้
มีเออกอดตัวหนึ่ง
หรือไม่ก็เออร์กอดไม่มีรูให้ลงแล้วตอนนี้พี่อยากเอ็กโซ5เพราะได้เทมแทงอันหนึ่งไม่หรอกเอ็กโซ5มัน drop จินไม่ได้อยากได้ marksman งั้นส่งเออร์กอดมาก่อนเลยก็ได้จะได้ไม่เล่นเวก ส่งดิ
ส่งไปแล้ว
โอเค
ใจเย็นดิวะ
อยู่บอร์ดพี่อ่ะ
โทษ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 
เชื่อแจ็คกุนซูความลับ
โทษโทษ
ที่เหลือรอฟรีโลเฮ้ยทำปกได้คลิปแล้ว
ได้แล้ว
คลิปแล้วได้คลิปแล้ว ขอบคุณมากนะครับรุ่นพี่ Jax เฟก
ดูอะไรน้อง
อ๋อผมลืมลงกาลิโอด้วยมั้งกูลงป๊อปปี้ไปตั้งนาน Jax เฟกคือ
เนี่ยไอเนี่ยซิกบัค
ทำไมอ่ะ
ใส่ Street Demon อะ damage ไม่ขึ้น
ไม่แล้วมันมี damage ไหม
ไม่มี damage เลยตอนปา skill อะ
เหรอ
ผมเล่นเมื่อวานเนี่ยแล้วผมเจอ
ขยะขนาดนั้น อ๋อที่เหลือเลือดแดงหมดเลยนะว่ะไปครับ augment Jax แบกพร้อมกับเรเนกตันที่เป็นทุกอย่างนะครับเป็นทั้ง Rapid Fire เป็นทั้ง Marksman
โลกเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
<laughs> เฮ้ยเราเจอป๊อปปี้แบกว่ะ ระหว่าง Jax แบกกับป๊อปปี้แบกโอ้โหแพ้เพราะเพื่อนมันมาช่วยนะ อุ้ย win streak 12พี่ ทันปะเนี่ย ทันแต่ว่ามันเหลือเพียบเลยไม่นะ
เหลือแค่เนี้ย
win streak 12ชั้นแต่ว่าเราชนะคนใดคนหนึ่งเราก็ชนะแล้วนะ ที่ส่งมาแล้ว
ยังต้องดักแบรนด์อยู่ไหมไม่จำเป็นแล้ว
เหลือบอร์ดใครอะเหลือบอร์ดยูมิ อ๋อไม่ต้องดักอะไรแล้วขายทิ้งได้หมดเลย
ทำเองไง
<laughs> ทำเฮียอะไรเลือดแม่งเหลือหนึ่งเลยควายพี่จะขึ้
ผมต้องเหลือโลอีก30โลเนี่ย ผมมีโลฟรี30โลเนี่ยไม่ได้ใช้เลย
น10ลงเออร์กอดลงเออร์กอดเราได้2 trade นะบูมบอทกับ Executioner แล้วก็มานักเปิด trade เลโก
เที่ยวโลผมไปใช้ไหม
ไม่เอาไม่ใช้ฉุน
30โลไม่ได้ใช้อ่ะ
มีทำเฮียอะไร30โล
ก็เก็บจากไอ้ตัว augment อะ
augment ไหนวะ
ไอ้
augment invested อ่ะ
อ๋อ
ก็เก็บไว้เป็นดอกเบี้ยต่อไป
yeah
ผมตามที่คนดูที่บอกละเลียวนาอาร์เอ็นโย
<laughs> yeah boy จบเวล10อ่ะอุ้ย trade แม่งสวยมากเลยว่ะ ดูดิแบท6 EXO 5 DVD 2 EXO 2 บอบ2 Marksman 2 Lapis 2เราไม่ได้ใช้อะไรบ้างครับผมใช้ทุกตาหู นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่หยิบCall to Chaos แล้วใช้ทุกตาสัญลักษณ์ ผมใช้ทุกตาสัญลักษณ์นะใช้หมดเลยใช้ Lapis ใช้ Marksman ใช้ Bastion ใช้ Divini ใช้ทุกอัน Boombot ก็ใช้หมดแมวสามอะไรน้อง
ใช้ยันเพื่อน
ไปเชี่ยแพ้แมวสาม ไดเน็กชนะ
ไม่เป็นไรเลียวนาอึด
GG ครับ GG ครับ
เลียวนาแอกครับอึดมาก
ใช้ทุกตาสัญลักษณ์ครับ
ใช้ยันเพื่อนอะ
<laughs> อันนี้ไม่มีตราสัญลักษณ์ไหนที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ5อันนี่เดี๋ยวมาทวนนะครับลาปิสก็คือเปิดกับเซรินะครับ Marksman เปิดกับจินดีวินี่มันลงไงมันก็เปิดอยู่แล้วแล้วก็แบชชั่นบวก1ก็เลยกลายเป็นแบชชั่น6แล้วก็บูมบอทบวก1กับเออร์กอดบริกูด ยูน่าแองอร่อยจริงดีอันนี้คนดูถาม
เฮ้ยอึดนะเว้ยเมื่อกี้
เอ็กมันคือบอร์ดอะไรอ๋อบอร์ดไดนาโม 4 บาบาบาไดนาโม4 หมวก3อ่ะที่เหลืออะไรก็ได้
ก็ไดนาโม ไดนาโมแวนการ์ดสี่ ไดนาโมแวนการ์ดพี่
ได4แวน4เหรอ
ใช่ใช่
ไม่มีใครไหวเราสักคนกับ Jax 3ดาวด่านเลยครับ
4-1
สามผมบอกแล้ว
3-3เมื่อกี้ไม่
เมื่อกี้2-1มี8ตัว
สตาร์ทได้2-1 8ตัวแต่ไป3ดาวด่าน3-3-3สภาพอันนี้มันเล่นได้จริงมั้ยเนี่ยอ๋อเล่นได้ไม่จริงอยู่แล้ว พี่ครับพี่ครับ Jax แบกเล่นได้จริงไหมครับ เล่นไม่ได้จริงนะครับคุณดูผมดิ ในเงื่อนไขพี่เป็นไงบ้าง
พี่ต้องแบชชั่น6ต้องมีตาและพิไฟเลยเนี่ย
ต้องมีเพื่อนอะ
เตลีต้องมีฝัก เยอะ
เงื่อนไขเฮียอะไรก็ไม่รู้นะนี่เราใช้2ดาวได้น้อยมากนะครับใช้2 ดาวแค่3ตัวแล้วก็เอา
เอ้ย
Jax 3ดาวมาเล่นตัวเดียวเล่นเป็นแบบ cheating ไปเลยเอา value จากแบชชั่น6มาใช้ให้เป็นประโยชน์
โอ้ยกูที่ห้าอีกแล้วที่ห้าสองเกมติดแล้วงอนแล้ว
อาร์คแองอาจจะ work ครับแต่กันเบสอย่าหาใส่ครับ ลองมาเล่นกันดูครับสำหรับ Jax แบกแต่เล่นตามนี้ก็เล่นไม่ได้อะไรพี่มา เล่นตามนี้น่าจะเล่นไม่ได้อยู่แล้วเข้านะมึง
後遺症なノビスから転がるスタディばらまいた優しさの外に手を伸ばして。